ก็ขอสวัสดีกันทุกๆคนเลยนะวันนี้ก็จะมา สอนโกงเกม ฟีฟ่านะคะหรืออะไรนะคะก็โอเคเดี๋ยวขอจำชื่อแป๊บหนึ่งนะ คือจำชื่อไม่ค่อยได้นะเพราะเป็นคนแบบ สมองสั้นนิดนึง นิดๆนะแต่เรียนเก่งนะคะ เรียนเก่ง รอไปเดี๋ยวจะตัดตอนดาวน์โหลดเสร็จ โอเคพอเราโหลดเสร็จแล้วก็จะกดเรียบร้อยไปแล้วขอตัดคลิปแป๊บนึงโอเคพอเราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วค่ะเราก็จะเข้าไปที่4399เลยค่ะ กดตรงนี้ ไม่ต้องไปเลื่อนอะไรมันมาก พิมพ์ไปเลยค่ะว่า จำไม่ค่อยได้แต่ก็ถ้าเห็นแต่ก็ถือว่าเนี่ย อันนี้เลยอันด้านบนเลย โกงเลยนะเนี่ย แต่ท่านผู้ชมอาจจะโหลดมันแบบธรรมดาอันนี้ก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้มัน เราโหลดมาแล้วมันไม่โกงให้อะค่ะ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเราจะบอก คือมันโหลดช้ามากเลยอันเนี้ย แต่ช่างเถอะนะ มันมีอีกเกมนึงสำหรับทุกคนที่อยากโหลดก็ เกมนี้ไง โอเค GTA กดขึ้นมานี่นะ เนี่ยค่ะมันมีทั้ง Minecraft รุ่นเก่าแล้วก็อันนี้อยากเล่นสุดๆแต่ ไม่รู้ว่าจะสามารถโหลดได้หรือเปล่าแต่มันต้อง600 MB นะ โอ้มีคนให้เต็มเลย มีคนให้ดาวเต็มก็ลองไปเลย โหลดไม่ได้นะบอกละ ตอนนี้อันนี้กำลังโหลดอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็น Minecraft รุ่น เก่าๆ GTA รุ่นเก่านี่แนะนำให้โหลด GTA นี้สนุกสุดยอด คือแบบเคยโหลดมาเล่นแล้วไงอันนี้เสียงไก่ โอเค รอวิ่งวิ่งไป 1 GB นู่น คือมันโหลดสวนกันไม่ได้ค่ะตัวนี้ อันนี้ก็ยังมีอันโกงอีกนะคะเนี่ยค่ะอันโกงค่ะ มันจะมีอันโกงกับอันแบบธรรมดาคุณต้องดูให้ดีๆนะคะ ถ้าโกงมันก็จะเป็น เนี่ยค่ะ 4399 ตรงนี้นะคะตัวนี้ จะดูง่าย แล้วคุณเลื่อนลงไปมันจะไม่มีนะคะถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ คุณตามหาถูกต้องแล้วค่ะ อะไรวะ โอเคเราลองเข้าไปดูตรงดาวน์โหลดก่อน คือโหลดเร็วมาก โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย